เราไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องนี้มันจะเอามาเล่าได้จริงๆนะแต่มันก็ทำมาแล้ว เรื่องราวของรายการขยี้ฝันวันเสาร์กับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวของห้องลูกบอลเด็กที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันมาก่อนในตอนเด็กนะครับ ที่ถ้าหากเรายังรอดมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณโชคดีมากครับ เพราะเมื่อแอดลองหาความ dark ของเจ้าห้องลูกบอลนี้ดูนะ ปรากฏว่ามันมีเยอะมากครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันนะครับแอดก็อยากให้เพื่อนๆมาทายกันก่อนว่ารู้หรือไม่ครับว่าห้องลูกบอลนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเขาได้กำเนิดมาจากอะไร ระหว่าง 1. ตะกร้าผลไม้ที่มีผลไม้วางไว้อยู่เต็ม 2. ตู้กาชาหมากฝรั่งโบราณที่มันจะเป็นโหลแก้วกลมๆ แล้วก็มีก้อนหมากฝรั่งสีๆอยู่ข้างในนั้นนะครับ กับ 3. โหลใส่หัวหอมดองครับ ลองทายกันมาดูด้านล่างนะครับ ว่าจะทายกันถูกหรือเปล่าแต่ห้ามแอบไปฟังมาก่อนเนอะ และเมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันกับด้านสว่างๆของห้องลูกบอลก่อนแล้วกัน ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักห้องลูกบอลนะครับแอดก็ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆไปอยู่ไหนมาไม่ใช่ละแอดก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งของเด็กครับที่มันจะเป็นเหมือนกับห้องกว้างๆใหญ่ๆนะครับและข้างในนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยลูกบอลพลาสติกนุ่มๆหลากสีขนาดเท่ากำมืออยู่เพียบ ด้วยเหตุที่ลูกบอลเหล่านี้นะครับมันจะกลายเป็นเหมือนกับสิ่งรองรับกระแทกครับให้เด็กที่เข้าไปเล่นในนั้นเนี่ยสามารถกระโดดกระแทกได้แบบไม่ต้องเกรงใจเลยว่าจะเจ็บอะไร ซึ่งความแปลกของเจ้าเครื่องเล่นนี้นะครับก็คือความรู้สึกเวลาคนที่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันจะฟินมากครับคือมันจะเป็นความรู้สึกกึ่งกึ่งระหว่างว่ายน้ำกับลอยอยู่บนผืนเมฆอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่ายที่เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแอดแนะนำให้ไปลองกันได้นะถ้ายังอายุถึงอยู่นะที่ก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันมันยังมีห้องลูกบอลที่ไหนเขาเปิดบริการให้อยู่หรือเปล่า เพราะสมัยนี้แบบสวนสนุกอะไรตามห้างนี่ก็จะแห่ปิดกันเรียบร้อยแล้วเด็กยุคนี้เขาคงเล่นอะไรดิจิตอลกันหมดแล้วละมั้งเนอะ ทว่าเมื่อสมัยก่อน 10 จนถึงน่าจะสักประมาณ 40 ปีที่แล้วมั้งครับ เจ้าห้องลูกบอลนะครับก็จะเหมือนเป็นกับ The Must เลยที่จำเป็นจะต้องมีในการเรียกลูกค้า ซึ่งเราจะสามารถพบได้ตามสวนสนุกย่อมๆ แล้วก็สวนสนุกใหญ่ๆเลยนะครับ หรือว่าตามร้านฟาสต์ฟู้ดหลายๆร้านเนี่ยบางทีนะครับเขาก็มีการเอาห้องลูกบอลนี้เนี่ยมาใช้ในการหลอกเด็กเหมือนกัน เพราะว่าเครื่องเล่นนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมีได้ตามบ้านครับ เด็กๆหลายคนก็เลยจำเป็นต้องแบบพ่อแม่พ่อแม่หนูอยากไปร้านอาหารนี่เพราะมันมีห้องลูกบอลนะครับ ซึ่งเมื่อถึงตอนนี้แล้วเนี่ยหลายๆ คนก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วใครกันเนาะเป็นคนคิดมันขึ้นมาว่าจะเอาลูกบอลมาให้เด็กเล่น แล้วมันเป็นสิ่งที่สนุกสนานแบบนี้เนี่ย ซึ่งชายผู้ที่คิดค้นมันขึ้นมานะครับเขาก็มีชื่อว่า Eric McMillan หรือเฮียเอริกนะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซเนอร์ชาวแคนาดาครับ ที่ตอนแรกเนี่ยเขาก็ได้ทำการออกแบบพวก exhibition อะไรมาเนี่ยแหละ แต่ว่าภายหลังชีวิตเขานะครับ เริ่มมีความรู้สึกอยากจะได้อะไรสนุกๆแบบเด็กๆนะฮะ เฮียดีไซเนอร์คนนี้เนี่ยก็เลยได้ผันตนมาเป็นนักออกแบบสวนสนุกเด็กเล็กต่างๆ จนกระทั่งเขาก็ได้คิดค้นห้องลูกบอลขึ้นมาเมื่อประมาณช่วงยุค 70 ต้นๆเนี่ยแหละครับ ที่ตอนนั้นนะครับเขาก็ได้รับจ็อบมาเป็นการให้ออกแบบสวนสนุกสำหรับเด็กเล็กแห่งหนึ่ง ที่มันเหมือนจะเป็นสวนสนุกในสวนสัตว์น้ำอีกทีของสหรัฐนะครับ ซึ่งไอการออกแบบสวนสนุกสำหรับเด็กเนี่ยก็แน่นอนใช่ไหมครับว่ามันจะต้องมีความปลอดภัยสูง มันจะต้องเป็นแบบห้องอะไรที่นุ่มๆแบบเวลาเด็กชนแล้วจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าว่าดีไซเนอร์คนนี้เนี่ยแกเกิดไอเดียว่าแกไม่อยากสร้างแล้วไอ้ห้องสวนสนุกที่มันบุด้วยเบาะด้วยโฟมด้วยผ้าใบอะไรเนี่ยมันซ้ำเดิมกันครับเฮียเอริกของเราเนี่ยเขาก็อยากจะได้อะไรที่มันดูสดใสมีสีสันไม่ซ้ำกับใครครับ ที่พอเพื่อนๆเห็นห้องลูกบอลแบบนี้มีบอลสีๆแอดเชื่อว่าหลายๆคนที่ทายตอนแรกเนี่ยน่าจะทายว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโหลกาชาหมากฝรั่งใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ใช่ฮะ เรื่องมันดันเกิดขึ้นว่าตอนนั้นที่เฮียเอริกแกกำลังคิดงานอยู่เนี่ยแกได้ไปเดินอยู่ในห้องครัวครับ เสร็จแล้วแกก็มองไปที่ขวดโหลหัวหอมดองนะครับที่มันจะเป็นแบบหอมกลมๆขาวๆก้อนเล็กๆอยู่แช่น้ำกันอยู่ และเฮียก็คิดว่ามันจะดีขนาดไหนนะถ้าหากว่าตัวเราเนี่ยได้ไปแช่อยู่ในโหลหัวหอมดองขนาดนั้นครับไม่รู้คิดได้ยังไงนะก็เหม็นนะสิ แต่เอาเป็นว่าเฮียเอริกของเรานะครับก็คิดว่าการที่จะได้เข้าไปอยู่ในขวดโหลของหัวหอมดองแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องที่น่าสนุกอย่างแน่นอนเลย แกก็เลยนำเอาไอเดียนี้ไปทำจริงๆนะครับเพื่อจะไปทดสอบดูว่าคนเขาชอบกันไหม โดยการสร้างห้องขึ้นมาเป็นห้องลูกบอลแรกของโลกเลยครับ ที่ข้างในห้องนั้นเนี่ยเขาจะนำลูกบอลพลาสติกมากว่าหลายหมื่นลูกนะมาบรรจุลงในนั้นครับแล้วบูมชาวบ้านที่ไม่เคยเห็นของแปลกประหลาดอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับก็แห่กันมาเล่นของเขาทีเดียวเลยทั้งเด็กผู้ใหญ่ก็ชอบกันมากครับ ผู้คนเนี่ยต่างพูดถึงเรื่องความดีงามของห้องลูกบอลนั้นจนกระทั่งเฮียเอริกแกมั่นใจแล้วว่านี่นะต้องเป็นไอเดียที่ดีแน่เลย แกก็เลยนำงานนี้นะครับไปเสนอให้กับสวนสนุกดังกล่าวจนกระทั่งได้สร้างเป็นห้องลูกบอลแห่งแรกของโลกในสวนสนุกนั่นแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือประวัติศาสตร์ครับ คือห้องลูกบอลหลังจากที่มันมีอันแรกใช่ไหมมันก็มีคนพยายามก๊อปมากมายครับจนกระทั่งทำให้ห้องลูกบอลนี้เนี่ยมันฮิตแล้วก็ขยายไปทั่วสหรัฐแล้วก็ทั่วโลกหลากหลายสวนสนุกหลากหลายร้านอาหารเลย ซึ่งความที่มันได้ฮิตเร็วแบบนี้นะครับก็คงจะเป็นเพราะว่าเจ้าห้องลูกบอลนี้เนี่ยมันสามารถสร้างได้ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากมั้งครับ คือมันก็เหมือนกับสระน้ำอะไรสระหนึ่งนั่นแหละเพียงแค่ว่าไม่ต้องใส่น้ำลงไปก็ใส่ลูกบอลโยนๆเข้าไป ขนาดที่ว่าสวนสัตว์บางที่นะครับเขายังมีการนำเอาห้องลูกบอลนี้เนี่ยไปสร้างไว้ให้สัตว์เล่นด้วยเลยนะ อย่างเช่นพวกตัวเมียโค้งเมียแคทอะไรแบบนี้โอ้ my god พอเห็นภาพแล้วอยากไปเป็นสัตว์มากเลย คือด้วยความที่ปัจจุบันแอตโตและไงไม่สามารถเข้าเล่นห้องลูกบอลได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบโดนชึกในจิตใจเราตั้งแต่เล็กตั้งแต่ตอนขึ้นมัธยมมานะเพราะแบบเราตัวสูงปุ๊บแล้วใช่ไหมเราก็ไม่สามารถเข้าเล่นห้องลูกบอลสำหรับเด็กเล็กได้ สมัยก่อนแอดก็ยังมี trick อยู่เพราะว่ามีน้องก็เลยจะเข้าไปในห้องลูกบอลเนี่ยเลยแล้วก็บอกว่าเอาผมไปเป็นผู้ปกครองให้น้องชายน้องสาวผมอะไรประมาณนี้ครับแต่เปล่าหรอกไอ้น้องมันไม่ได้อินอะไรกับห้องลูกบอลนะอีนี่ต่างหากที่ไปกระโดดเป็นเด็กโข่งอยู่ในนั้น ซึ่งโอเค เราพูดถึงด้านสว่างของห้องลูกบอลมาเยอะแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องด้านมืดๆที่ได้เกิดขึ้นกับห้องลูกบอลดีกว่า ที่เราก็จะมาเริ่มกันกับอะไร basic basic อย่างที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดกันอยู่แล้วก็ได้ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะมีคอมเมนต์บอกแอดหรือยังว่า แล้วห้องลูกบอลเนี่ยมันไม่สกปรกเหรอ ก็ต้องบอกว่า yes แล้วก็ a lot ด้วยครับ ห้องลูกบอลเนี่ยมันสกปรกมาก ซึ่งจากที่แอดไป research แล้วเจอมานะครับเขาก็บอกว่าไอ้ความสกปรกของห้องลูกบอลนี้เนี่ย มันอาจจะมีความสกปรกมากกว่าที่รองดากในห้องส้วมของเราอยู่หลายเท่าด้วยนะ เนื่องจากว่าในตอนนั้นนะครับ ทีมสำรวจเนี่ยเขามีการไปเก็บตัวอย่างของลูกบอลจากห้องลูกบอลมาหลาย ๆ แห่ง แล้วก็เอามาตรวจเชื้อดูครับ แล้วก็พบว่าลูกบอลโดยเฉลี่ยเนี่ยจะมีแบคทีเรียอยู่ต่างกันชนิดฟังดีๆนะครับ มากถึง 170,818 ชนิดกันเลยทีเดียว ซึ่ง1ใน 10 ของไอ้เจ้า 100,000 กว่าตัวนั้นนะครับ มันจะเป็นแบคทีเรียที่มีฤทธิ์ร้ายแรงจนสามารถทำให้คนเนี่ยปวดท้องฮากแตกฮากแตนกันได้ครับ ที่จะเอามาคิดดูนะมันก็ไม่น่าแปลกหรอก เพราะว่าห้องลูกบอลนี้เนี่ยมันก็เป็นห้องที่เปิดให้เด็กๆหลายๆ คนเข้าไปเล่นใช่ไหมและด้วยความที่เด็กมันเยอะแบบนี้เนี่ยความสกปรกมันจะขนาดไหนล่ะครับ ทั้งเหงื่อไคลเอ่ยทั้งน้ำลายเอ่ยหรือแม้กระทั่งทำช็อกโกแลตเหลวหรือว่าน้ำแอปเปิลที่เด็กบางคนนะครับไม่รู้จะไปพิเรนยังไงปล่อยปรึดออกมาได้นะครับ มันก็ต้องมีอยู่แน่นอนครับ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนกับกับระเบิดครับที่ถ้าเด็กต่อมาคนไหนไม่รู้เรื่องซวยนี่ก็จะ <laughs> โดนเข้าไปเต็มๆนะฮะ แล้วความแย่อย่างหนึ่งของห้องลูกบอลก็คือ มันเป็นเครื่องเล่นที่ทำความสะอาดได้ยากมากครับ คือคิดดูสิว่ามันจะมีพนักงานคนไหนมานั่งทนเช็ดลูกบอลหมื่นกว่าลูกได้ทุกวันแบบนั้น คือทุกเดือนนี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะทำกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งบางที่ที่แอดไปอ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่า 5 ปีนะครับที่เขาทำความสะอาดครั้งหนึ่งกันเลยทีเดียวโอ้ my god ยิ่งปัจจุบันนี้มีโควิดด้วยเราไม่ต้องพูดถึงครับ ดังนั้นความ dark dark อย่างแรกของห้องลูกบอลเลยก็คือเชื้อโรคนะครับ แต่ที่ dark กว่าเชื้อโรคก็คืออะไรที่มันไม่ใช่เชื้อโรคแต่ว่ามันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้นั่นสิ อย่างเช่นข่าวของร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอันหนึ่งที่แอดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนต้องเคยเข้าไปกินกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวว่าที่ร้านฟาสต์ฟู้ดนั้นนะครับเขาจะนิยมเอาห้องลูกบอลไปแปะในร้านฮะแล้วก็มีเด็กได้เข้าไปเล่น แล้วก็เจอกับกรรไกรเปื้อนสนิมในห้องลูกบอลครับ ไม่รู้เข้าไปอยู่ได้ยังไงนะครับ แต่เมื่อเด็กเขาได้เจอปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาไปบอกกับพนักงานร้านครับ แล้วพนักงานร้านก็ขอโทษแล้วก็บอกว่าอีหนูอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ เดี๋ยวพี่พนักงานเนี่ยจะให้ไอติมซันเดย์ไปกินแล้วกันอย่าบอกใครจุจุ ที่ถ้าหากเขาไม่ไปบอกใครเนี่ยข่าวนี้มันจะเล็ดลอดออกมาได้ยังไงล่ะครับ พนักงานคนนั้นน่าจะโดนเด็กหักหลัง ซึ่งเอาจริงๆ เมื่อพูดถึงห้องลูกบอลที่มันมีอยู่ในร้านอาหารแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้แอดนึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาก็คือ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าเวลาเด็กเขากินอิ่มเสร็จใหม่ๆ แล้วไปกระโดดขึ้นกระโดดลงเล่นในห้องลูกบอลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ฮากแตกสิฮะ ซึ่งจากคำสัมภาษณ์ของอดีตพนักงานร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังหลาย ๆ แห่งนะครับเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ธรรมดามากครับ เจอกันแทบทุกเดือน คือบางทีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องฮากก็ได้ครับ จะไปเจอพวกไก่ทอดหรือก็เบอร์เกอร์ที่กินไม่หมดครึ่งชิ้นเนี่ยอยู่เต็มใต้ห้องลูกบอลเลยครับ ปะปนไปกับห้องลูกบอล ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่แอดเคยเจอมาแล้วนี่หว่า แต่ดีนะไม่ได้ไปเหยียบกับระเบิดอันนั้นก็คือฮากเต็มๆห้องลูกบอลอยู่ตรงหนึ่งเลยครับ แล้วทำไมก็ไม่เข้าใจว่าเราก็ยังเล่นในห้องลูกบอลนั้นอยู่นะ ซึ่งที่น่าตกใจมากก็คือวิธีการทำความสะอาดห้องลูกบอลนั้นจากคำสารภาพของพนักงานครับ ที่เขาได้เล่าว่าเวลาเขาบางทีไปเจออ้วกแต่จะทำความสะอาดยังไงมันก็ทำไม่หมดใช่ไหมเพราะใครจะไปรู้แล้วว่าไอ้ฮากที่ถูกปล่อยมาเนี่ยมันจะวนเวียนไปติดกับลูกบอลลูกไหนบ้างแล้วก็พื้นที่ตรงไหนแล้วครับ ดังนั้นเองเวลาบางทีที่พนักงานเขาเช็ดฮากออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีกลิ่นแบบฮากติดอยู่ใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะเป็นกลิ่นแบบเปรี้ยวๆอะไรนิดๆแหมอธิบายซะเห็นภาพกันเลย นั่นแหละครับกลิ่นเหล่านั้นมันก็จะยังคละคลุ้งอยู่นิดๆนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการปกปิดกลิ่นเหล่านี้ไม่ให้ลูกค้าคนอื่นหรือว่าคนที่มาเล่นในวันต่อมาได้รับรู้เขาจะทำยังไงล่ะครับ เขาก็บอกว่าเขาก็จะมีสเปรย์ชนิดหนึ่งนะครับที่มันจะมีกลิ่นคล้ายๆกับขนมสายไหมหรือว่ากลิ่นบับเบิ้ลกัมเนี่ยเอาไว้เพื่อฉีดกลบกลิ่นอ้วกอะไรพวกนี้ครับโอ้ my god นั่นก็หมายความว่าไอ้ที่เราเคยเข้าไปเล่นในห้องลูกบอลเด็กแล้วได้กลิ่นเหมือนกับบับเบิ้ลกัมหอมๆนี่มันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเอามาฉีดเพื่อทำให้ลูกบอลมันเหมือนกับกระปุกหมากฝรั่งอย่างที่เราคิดนะสิ ดังนั้นไอ้ที่แอดบอกเพื่อนไปตอนแรกๆว่าถ้าใครยังไม่เคยเล่นแล้วควรไปลองสักครั้งนะครับก็ขอถอนคำพูดนี้ก็แล้วกันอย่าเราพูดไปได้ยังไงแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็ยังไม่เท่ากับเรื่องประหลาดอันหนึ่งที่แอดได้ไปเจอมานี่หรอกครับว่ามันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงเนี่ยก็คือมันจะเป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งนะครับที่แอดจะขอใช้นามสมมติว่าน้องโต้งก็แล้วกัน ที่เขานะครับได้ไปกินอาหารเที่ยงกับแม่ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งครับซึ่งวันนั้นเนี่ยโต้งก็ได้รีบกินอย่างรวดเร็วเลยเพื่อที่ว่าจะได้ไปเล่นในห้องลูกบอลสุดโปรดแบบที่เขาทำประจำนะครับที่เมื่อโต้งเข้าไปก็ไปกระโดดสไลเดอร์มุดขึ้นลงลูกบอลอย่างสนุกสนาน ซึ่งคุณแม่เมื่อเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติคุณแม่แกก็นั่งเล่นมือถืออะไรไปสักพักนะครับแต่ทว่าใน10นาทีถัดมาเท่านั้นแหละ คุณแม่นะครับก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กคนหนึ่งขึ้นมาที่มาหันไปปุ๊บนะครับก็พบว่าเป็นเด็กชายโต้งลูกชายเขาเองครับที่ได้ร้องไห้อยู่ในห้องลูกบอลแม่ก็เลยบอกว่าโต้งโต้งรีบออกมาสิลูก แต่น้องโต้งนะครับเขาก็ลุกไม่ได้แล้วคุณแม่ก็เลยต้องไปขอให้พนักงานในร้านเนี่ยช่วยพาตัวลูกเขาออกมาหน่อยที่เมื่อพาออกมาปุ๊บนะครับก็พบว่าที่ขาของโต้งเนี่ยมันจะมีเหมือนกับจุด2จุดอยู่นะครับที่จะเป็นจุดเล็กๆ2จุดแล้วก็มีเลือดออกซิบๆนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณแม่ก็คิดว่าน้องโต้งอาจจะไปชนอะไรกับพวกขยะอะไรที่มันตกอยู่ในนั้นก็ได้ขาเขาก็เลยได้เลือดออกซิบๆแบบนี้นะครับดังนั้นเองคุณแม่ก็เลยได้นำน้องโต้งเนี่ยไปยังโรงพยาบาลเพื่อจะไปฉีดยากันบาดทะยักก่อน แต่ถ้าว่าพอมาถึงที่โรงพยาบาลนะครับหมอกลับบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แผลที่ต้องใช้ยารักษาบาดทะยักก็ได้นะเพราะว่าแผลนี้เนี่ยมันมีความบวมแล้วก็ไอ้เนื้อเยื่อตรงแผลนี่เนี่ยมันมีสีม่วงๆเหมือนกับว่าเนื้อตายมากขึ้นคุณแม่ก็เลยบอกว่าแล้วมันเป็นรอยอะไรเหรอคะคุณหมอหมอก็เลยบอกว่าอ๋อโชคดีแล้วล่ะที่เราเจอมันเพราะว่ามันเป็นรอยงูกัด ที่ก็โชคดีอีกมากนะครับว่าหมอเขาเจอแล้วก็รักษาทันแต่ทว่าน้องโต้งเนี่ยก็ต้องไปนอนเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาลกว่าอีก1สัปดาห์เลยทีเดียวคือตอนแรกแอดคิดว่าเจอกันไกลขึ้นสนิมนี่มันก็แปลกประหลาดแล้วนะแต่นี่แบบงูมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงทว่าโดยส่วนตัวนะครับแอดคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องตำนานเมืองที่เขาแต่งขึ้นมามากกว่าเพราะแบบไอการที่เราจะโดนงูตัวหนึ่งฉกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆหมอมันจะซีซัวรักษาอะไรก็ได้นะเพราะว่าสิ่งแรกเลยที่คนโดนงูฉกต้องทำก็คือเขาต้องจำชนิดงูให้ได้ครับด้วยความที่ว่าเซรุ่มเวลาจะรักษาอะไรที่โดนงูกัดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเซรุ่มอันเดียวจะรักษางูได้ครอบจักรวาลนะดังนั้นเองเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแต่งมากกว่าแต่ถ้าว่าแอดก็ยังเคยได้ยินพวกเรื่องราวของเด็กพิเรนที่แบบเอามีดโกนไปปาลงในห้องลูกบอลหรือว่ามีคนเคยโดนเข็มฉีดยาที่ใช้แล้วตำในห้องลูกบอลด้วยหรือมีการที่คนเข้าไปค้นพบซากคนตายนะครับอยู่ด้านล่างถาดห้องลูกบอลมันก็ยังมีแล้วเลยซึ่งจากข้อมูลที่แอดหามานะครับก็พบว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมามากกว่าครับแต่ที่ไหนๆเราจะ dark ให้หลุดโลกแล้วเนี่ยแอดก็ขอแถมเรื่องนี้ให้ฟังกันละกันซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัวตลกแมคโดนัลล์นะครับเจ้าตัวตลกมัสคอตที่ปัจจุบันนี้สามารถทำให้เด็กๆหลายคนร้องไห้ได้กันเลยทีเดียว ที่เรื่องนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาอย่างฮิตเลยในสมัยที่แมคโดนัลล์ของต่างประเทศนะครับเขาจะมีห้องลูกบอลให้เล่นกันเป็นประจำแทบทุกสาขาเลยและมันก็จะมีเรื่องอยู่ว่ามันมีเด็กหลายๆคนนะครับมักจะได้หายตัวไปหลังจากที่เขาได้เข้าไปเล่นในห้องลูกบอล ซึ่งบางทีก็หายไปแบบไม่รู้ตัวอะไรเลยแต่บางทีนะครับเด็กๆเหล่านั้นก็หายตัวไปต่อหน้าพ่อแม่ครับ คือจะเป็นภาพของเด็กๆที่แบบอยู่ๆก็จมลงไปในอ่างห้องลูกบอลแบบฮวบเหมือนกับว่ามีใครมาดึงขาเขาลากลงไปข้างล่างนะครับ ที่พอพ่อแม่เห็นแบบนี้ก็รีบโวยวายแจ้งกับพนักงานของร้านสิจนกระทั่งทางร้านบางแห่งนะครับต้องเป็นเรื่องเลยต้องรื้อเอาห้องลูกบอลนั้นนะครับออกมาหมดเลย แต่เมื่อรื้อออกมาหมดแล้วเนี่ยก็กลับพบว่าไอ้บ่อใส่ลูกบอลนั้นนะครับมันกลับเป็นบ่อว่างเปล่าครับไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย ทำให้มันเป็นตำนานเมืองเล่าต่อๆกันมานะครับว่าไอ้สิ่งที่ลากเด็กลงไปเนี่ยมันก็คือเจ้าตัวตลกแมคโดนัลล์นี่แหละที่ในเวลาต่อมานะครับมันก็เหมือนกับมีพนักงานร้านนะไปเช็คงานร้านหลังเลิกว่าแบบยังมีเด็กอะไรค้างอยู่ไหมก่อนที่เขาจะปิดร้านนะครับแล้วพนักงานคนนั้นเนี่ยก็ได้เดินไปที่โซนของเล่นครับ แล้วเขาก็เห็นว่าในอ่างของห้องลูกบอลนั้นเนี่ยมันเหมือนมีอะไรดุบดุบดุบอยู่ในห้องลูกบอลฮะที่มาจ้องลงไปดูกลางลูกบอลหลากหลายนั่นแหละเขาก็พบว่าไอ้สิ่งที่ดุบดุบนั้นนะครับมันเป็นหัวของคนที่สีซีดๆครับมีปากสีแดงแล้วก็ผมที่สีแดงก่ำเลยซึ่งเมื่อสบตากับพนักงานปุ๊บนะครับเจ้าสิ่งนั้นก็รีบมุดลงไปในห้องลูกบอลเลยหรือว่านี่มันจะเป็นผีของตัวตลกแมคโดนัลล์นะซึ่งอันนี้แอดก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่ามันเป็นเรื่องแต่ง แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าใครยังอยากไปเล่นหรือว่าพาลูกของตัวเองไปเล่นในห้องลูกบอลอยู่แล้วก็พยายามอย่าเอาลูกเข้าไปเล่นในห้องลูกบอลที่มันมีกลิ่นเหมือนกับของหวานกลิ่นหมากฝรั่งแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นกลิ่นของสเปรย์ดับกลิ่นที่เขาได้ฉีดออกมาเพื่อปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆมีอะไรอยากจะให้แอดขยี้ฝันในครั้งต่อไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อส่วนวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย